กวีบทเก่า Maybe next time Russell ณนนท์นะณนนท์ songs just friend อ๋ออันดับขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณนะครับดอกกุหลาบเต็มอีกแล้ว ดอกกุหลาบเต็มอีกแล้ว ดอกกุหลาบเต็มทุกๆที โอ้ช่างดีดี ที่ดอกกุหลาบเต็มทุกๆวัน อะไรวะ อีชาลาปีชาลา เอาออกมาวิ่งวิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่ตื่นออกจากลังวิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่ของอร่อยที่สุดก็คือ เมล็ดทานตะวันได้เวลาวิ่งวิ่งหน้าวิ่งหน้าแฮมทาโร่ เกิดไม่ทันแรงว่ะ ทำไมใจร้ายกันจังอะเกิดไม่ทันด้วย
ฮัลโหลสวัสดีกับผมนี่จะบอกว่าวันนี้ผมมีความสุข ผมนั้นมีความสุขไม่เคยจะทุกข์มันสนุกกว่าเขาเพื่อนโอ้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 ย ผมนั้นยังเป็นเด็กตัวก็เล็กและยังประมาเดินก็ช้ากลายเป็นทีโล อาจจะพุงโลกินแตงโมมาเยอะแยะแต่ไม่จอย หล่อแค่ไหนคุณอาจจะรู้ดี เมื่อตะกี้มีเสเอกก็หอมเอาแต่บางครั้งน่าดูกว่าท่านเป่า พวกสาวๆชอบส่งยิ้มมา อย่ามองผมอายอย่ามองผมอายเจอคุณนายทีเดียวก็เขินเลย อยากกินขนมลูกอมลูกกวาดก็มีคนซื้อให้กินจนเมื่อยปากเมื่อยปากทุกคนก็อยากจะมาเป็นแฟน ฮัลโหลสวัสดีครับผมนี่จะบอกว่าวันนี้โดนคุณยายดุ ผมนั้นฟันไม่ผุและมีอายุไม่ค่อยเท่าไรแต่ผมเท่ชิโนสุเกะก็คือผมเอง
เอ๊ะแบบหมดเหรอ อ๋อ โอเค